หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้เพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ ไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.ได้ร่วมบันทึกโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย จนแทบนับไม่ถ้วน ตลอดระยะเวลา นับเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ซึ่งพระราชดำรัสข้างต้น เป็นส่วนหนึ่งที่ได้แสดงเป็นประจักษ์พยาน ให้เหล่าประชาไทยได้เห็นถึงพระอุตสาหะในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในทั่วทุกภูมิภาค จนกระทั่งได้ทรงทราบว่าราษฎรในชนบทยากจนจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมไม่ได้ผล เนื่องจากขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร อีกทั้งยังมีความลำบากในเรื่องน้ำใช้อุปโภคบริโภค ซ้ำร้ายยังต้องเผชิญกับภัยแล้งซ้ำซากในหน้าแล้ง และต้องประสบกับอุทกภัยเมื่อยามน้ำมาก เกิดน้ำท่วมขังจนเป็นที่มาของน้ำเน่าเสีย กลายเป็นห่วงโซ่ปัญหาไม่รู้จบอยู่เช่นนี้เรื่อยมา ด้วยเหตุทุกข์ยากของราษฎรเช่นนี้เอง จึงทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระราชหฤทัยเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำมากกว่าโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริประเภทอื่น ทรงทุ่มเทในการศึกษาพัฒนาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ เพื่อให้ราษฎรได้มีน้ำอุปโภคบริโภคและใช้เพาะปลูก พระบรมราโชบายในการพัฒนาแหล่งน้ำนั้น มุ่งเน้นให้ราษฎรมีส่วนร่วมตั้งแต่แรกเข้า ไปดำเนินการก่อสร้างโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ โดยความเต็มใจในการมอบที่ดินเพื่อใช้ในการก่อสร้างพัฒนาแหล่งน้ำ และการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ตลอดจนเฝ้าดูแลบำรุงรักษาสิ่งก่อสร้างนั้นๆ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่แสดงถึงพระปรีชาอันเป็นที่ประจักษ์ได้แก่ ตำราฝนหลวงที่สามารถกำหนดบังคับฝนให้ตกลงสู่พื้นที่เป้าหมายได้สำเร็จ ช่วยบรรเทาปัญหาความแห้งแล้งและการขาดน้ำใช้เพื่อการเกษตรได้ นับเป็นพระอัจฉริยภาพที่ยากจะหาใครมาเทียบเคียงได้ โครงการสร้างอ่างเก็บน้ำที่ใช้เป็นที่เก็บกักน้ำโดยการสร้างเขื่อนปิดกั้นระหว่างหุบเขาหรือเนินสูงเพื่อกั้นน้ำที่ไหลมาตามร่องน้ำหรือลำน้ำธรรมชาติซึ่งสามารถนำมาใช้ในยามที่เกิดความแห้งแล้งกับลำธารลำห้วยในพื้นที่ได้ สร้างความชุ่มชื้นให้แก่พื้นดินได้มีแหล่งน้ำใต้ดินที่สมบูรณ์ขึ้น
ในนี้ว่าแรกเริ่มเดิมทีมันเป็นคลองมาแยกมาจากแม่น้ำป่าสักนะพอน้ำขึ้นมาก็ท่วมพอน้ำลงไปก็แห้งผมก็นั่งคิดดูว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี มันนึกถึงว่ากะละมังเราใส่น้ำนะพอพอล้นลงไปในกะละมังก็เหลือก็เลยคิดทำทำนบตรงเนี้ยทีนี้ทำแล้วก็พัง ครั้งสุดท้ายก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยพึ่งบารมีครับ เลยทำหนังสือกราบบังคมทูลขอเงินมาทำเนี่ยแล้วก็ท่านก็ให้คนมาดูนะพอไปสองแสนท่านก็ให้งบมาสองล้านเศษๆก็เลยทำมาจุดประสงค์ก็จะทำผักฤดูแล้งแล้วก็เป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำพออยู่มาน้ำมันเยอะก็เลยทำขยายมาเป็นไร่นาส่วนผสมเป็นนาปลังนาอะไรได้ดี ชาวบ้านทุกคนก็รู้สึกซาบซึ้งมากในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้
พอมีอ่างเนี่ยก็เลยทำสวนผสมตามพระราชดำริของท่าน ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็รู้สึกว่าจะได้ผลดี รู้สึกว่าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของท่านเป็นอย่างมาก ที่ให้ความฝันเป็นจริง
ฝายทดน้ำ ความหมายคือ อาคารปิดขวางทางน้ำไหลในพื้นที่ทำกินที่อยู่สูงกว่าลำห้วย ซึ่งสามารถทดน้ำที่ไหลมาให้มีระดับสูงขึ้น จนสามารถผ่านเข้าคลองหรือคูส่งน้ำบริเวณพื้นที่เพาะปลูกได้ และเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงกำหนดการก่อสร้างสันฝายให้มีความสูงและยาวมาก หากยามใดเกิดปัญหาน้ำล้นตลิ่งน้ำก็สามารถไหลข้ามสันฝายเพื่อระบายน้ำล้นได้เป็นอย่างดี พระอัจฉริยภาพในการจัดการน้ำยังหมายรวมไปถึงประตูระบายน้ำซึ่งเป็นวิธีการปิดประตูกั้นลำน้ำที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำไหลมากในฤดูน้ำหลาก และเปิดประตูระบายน้ำออกมาได้ในฤดูแล้ง ประตูระบายน้ำยังช่วยป้องกันน้ำเค็มไม่ให้รุกเข้าไปในพื้นที่ทำการเกษตรได้อีกด้วย ส่วนในพื้นที่ที่ไม่มีลำน้ำธรรมชาติ สระน้ำในแปลงทฤษฎีใหม่ จะเป็นแหล่งเก็บน้ำฝน เพื่อแก้ไขปัญหาฝนทิ้งช่วงอย่างได้ผล และอาศัยการปล่อยน้ำจากอ่างใหญ่ ลงสู่สระน้ำที่ชาวบ้านขุดไว้ใช้เมื่อยามแล้ง หากแล้งมากจนน้ำในอ่างใหญ่หมด ก็ยังปล่อยน้ำจากเขื่อนเก็บกักน้ำมาช่วยได้อีก การผันน้ำเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการบริหารน้ำให้สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้เมื่อยามแล้ง และเมื่อเหลือพอก็จะแบ่งปันไปให้พื้นที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำสำรองสำหรับการเพาะปลูกได้เช่นกัน ปัญหาในเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำมีมากมายหลากหลายวิธีการ ซึ่งล้วนแต่มาจากน้ำพระราชหฤทัยและพระเมตตาที่ทรงห่วงใยพสกนิกรให้ได้มีน้ำเพื่อการเกษตร อุปโภค บริโภค นอกเหนือจากนั้นยังช่วยในการบรรเทาปัญหาน้ำท่วม โดยการก่อสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำ ซึ่งสามารถรองรับน้ำฝนได้ในจำนวนมาก ป้องกันและบรรเทาปัญหาน้ำท่วมของราษฎรในพื้นที่เป้าหมาย รวมถึงกรุงเทพมหานคร และจะค่อยๆระบายน้ำออกทีละน้อย เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆในฤดูแล้ง
ถ้าไม่ได้ตั้งเขื่อนนี่ก็น้ำมันท่วมนาหมดทุกปีเลย ในหลวงเขาดำริให้ตั้งเขื่อนทดน้ำขึ้น ก็มีประโยชน์ไม่น้ำไม่ท่วมนา ต่อไปนี้ก็ ชาวบ้านก็ได้กินข้าวดีอะไรดี
เอ่ออย่างถ้าหน้าแล้งค่ะ เราก็จะมีน้ำไว้เก็บกักไว้ใช้ได้ตลอดไปอะค่ะ ไว้ทำพวกเกษตรกรรมอะไรเงี้ยได้ตลอดเลยค่ะ ก็คือสร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับชาวบ้านแล้วก็ราษฎรทุกๆคนเลยค่ะ
น้ำท่วมยังเกิดจากเหตุที่การระบายน้ำตามลำน้ำลำคลองไม่มีประสิทธิภาพ ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริในการปรับปรุงสภาพลำน้ำ โดยการขุดลอกลำน้ำที่ตื้นเขิน ตกแต่งดินตามลาดตลิ่งที่ถูกกัดเซาะ กำจัดวัชพืช ทำลายสิ่งกีดขวางทางน้ำ และขุดคลองรัดเชื่อมเหนือโค้งท้ายโค้งลำน้ำ เพื่อให้น้ำระบายไหลผ่านได้เร็วขึ้น การสร้างคันกั้นน้ำ โดยการเสริมคันดินขอบตลิ่งให้สูงมากขึ้นกว่าเดิม ช่วยป้องกันน้ำไหลล้นตลิ่งเข้าไปท่วมบริเวณต่างๆในโครงการ ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพและปริมณฑล รวมทั้งพื้นที่เศรษฐกิจได้อีกด้วย
โครงการแก้มลิงนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะฮะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของน้ำ แห้งและก็น้ำท่วมเป็นหลักเวลาลิงจะกินกล้วยนี่ฮะ บางทีปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ เอากล้วยนี่ไปเก็บไว้ในแก้มทั้งหวีเลยสามารถเก็บเก็บไว้ได้นะฮะ แล้วหลังจากนั้นแล้วค่อยๆที่จะย่อยลงไปสู่ กระเพาะ ของของลิง ผมผมเข้าใจว่าพระองค์ท่านก็ทรงทรงศึกษาจากพฤติกรรมต่างๆพวกนี้ก็เห็นว่าเช่นเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะหน้าน้ำนี่ฮะน้ำลงมาแรงถ้าเกิดว่าเรามีที่ลุ่มอยู่ที่หนึ่งสามารถที่พร่องพร่องน้ำไปส่วนหนึ่งแล้วก็จะเก็บน้ำจากทางด้านทางเหนือนี้ไปได้นะฮะอันนี้ก็จะทำให้น้ำนั้นนะเก็บไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็ ไม่ไหลลงสู่พื้นที่ชุมชนหรือว่าพื้นที่ที่กลัวว่า ยังมีน้ำอยู่ต่างๆพวกนี้อันนี้ก็คือคือหลักที่เป็นอยู่พอหลังจากนั้นแล้วพอพอน้ำทางใต้ลดลงก็ถึงจะปล่อยน้ำจากแก้มลิงหรือว่าจากที่ลุ่มนี้ลงไป น้ำมันก็จะหายท่วม สิ่งที่เป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งของแก้มลิงคือหน้าแล้งหรือว่า หน้า น้ำไม่มีต่างๆพวกนี้ถ้าเราเก็บน้ำไว้ในส่วนนี้ก็สามารถเอาน้ำไปใช้เพื่อการเกษตรเพื่อการอุปโภคบริโภคได้
น้ำเสียคืออีกปัญหาหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใย หากไม่เร่งแก้ไขจะก่อให้เกิดปัญหากับสภาพแวดล้อมเพิ่มขึ้น ดังนั้นจึงได้พระราชทานพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาน้ำเสียด้วยหลายๆโครงการ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้น้ำที่มีคุณภาพดี ผลักดันน้ำเน่าเสียในคลองกรุงเทพเพื่อให้น้ำเน่าเสียเจือจางลง การใช้เครื่องกรองน้ำธรรมชาตินั่นคือการใช้ผักตบชวามาทำหน้าที่ดูดซับความสกปรกรวมทั้งสารพิษต่างๆ การใช้เครื่องกลเติมอากาศช่วยเพิ่มออกซิเจนละลายน้ำโดยใช้ออกซิเจนธรรมชาติจากพืชน้ำและสาหร่าย การสร้างบ่อดักสารแขวนลอย ปลูกต้นกกอียิปต์เพื่อใช้ดับกลิ่น แล้วใช้กังหันน้ำชัยพัฒนาซึ่งเป็นต้นแบบเครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอยเป็นผลให้ออกซิเจนในน้ำเพื่อช่วยในการบำบัดน้ำเสีย หากมีการผสมผสานด้วยวิธีธรรมชาติกับเทคโนโลยีดังกล่าวอย่างมีประสิทธิภาพสามารถบำบัดน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำดีได้ดังพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นดังปราชญ์แห่งสายน้ำ
จะเห็นได้ชัดว่าพระองค์ท่านนี้ทรงงานหนักมากตั้งแต่การศึกษาในพระราชวังเองเกี่ยวกับระบบฐานข้อมูลข้อมูลต่างๆจากแผนที่จากการที่สำนักงานกปรเอง ทูลเกล้าถวายรายงานขึ้นไปการแก้ไขนั้น ตามหลักข้อมูลออกมาเป็นทิศทางแบบนี้ยังไม่พอพระองค์ท่านยังทรงลงในพื้นที่เพื่อทอดพระเนตรสภาพ พื้นที่จริงและก็ยังถามชาวบ้าน ราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ว่าสภาพเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมแล้วก็เมื่อถูกต้องแล้วต้องการแก้ไขปัญหาแบบนี้แบบนี้เห็นด้วยไหม เมื่อพิจารณาเห็นด้วยแล้วถึงจะ มีการพระราชทานแนวพระราชดำริออกมา เวลาทรงงานก็ไปเกือบทั่วทั้งประเทศไม่ได้คิดว่าเป็นศาสนานั้น เป็นเป็นชนชาตินั้นชาตินี้ซึ่งไม่ไม่ไม่เลือกชั้นวรรณะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับครับ และอีกอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือว่าการการวาง วางพระองค์ท่านนะฮะพระองค์พระองค์ท่านไม่เคยถือตัวเลยว่าการที่จะเข้าเฝ้าหรือว่าการที่ที่พระองค์ท่านจะไปถามใครนั้นบางทีลุงยังถอดเสื้อทำงานอยู่เลยอย่างนี้นะฮะก็พระองค์ท่านก็ยังยังยังมีความรู้สึกว่า อันนี้เราอาจจะได้ข้อมูลที่แท้จริงมากกว่า ก็เห็นได้ชัดว่าเรื่องของการถ่อมตนเรื่องเรื่องของการที่ ได้แก้ไขปัญหาในพื้นที่ที่แท้จริงถูกต้องและสอดคล้องเพื่อนำไปสู่โครงการการพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ สอดคล้องกับความต้องการเพื่อความยั่งยืนของการใช้ประโยชน์ของโครงการนั้นๆตลอดไป
ความทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎรได้หลุดพ้นแล้วจากน้ำพระราชหฤทัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานพระราชดำริในการช่วยเหลือบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎรที่ขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคให้มีอาชีพมีรายได้ส่งผลให้สามารถพึ่งตนเองได้การแก้ไขปัญหาอุทกภัยที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นแทบทุกปี และแหล่งน้ำอันกว้างใหญ่นี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจตลอดจนเป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชนที่มีคุณค่าอย่างอเนกอนันต์ เพราะน้ำคือชีวิต เหล่าปวงชนชาวไทยซึ่งอยู่ใต้ร่มเงาของพระบรมโพธิสมภารในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงควรตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อให้ประสบนิกรทั่วทั้งแผ่นดินไทยได้มีน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตอย่างยั่งยืนสืบไป